แจ้งข้อหา สิบ โจนะครับทำร้ายหนุ่ม สิบหก ดับนะฮะพบ สอง หัวโจกอายุ สิบแปด เพิ่งพ้นโทษทำคนดับไม่ถึงปีนะฮะความคืบหน้าเกี่ยวกับการสอบสวนคดีนะครับแก๊งวัยรุ่นนะครับเยาวชนก่อเหตุรุมทำร้ายน้องนิวอายุ สิบหก ปีเสียชีวิตนะครับที่บริเวณถนนเยื้อนบ้านพักนะครับตำบลนางัวอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับหลังเกิดความไม่พอใจเป็นความขัดแย้งนะครับระหว่างหมู่บ้านนะครับที่มีการมีปัญหาระหว่างวัยรุ่นในหมู่บ้านครับทำให้มีการพยายามก่อเหตุอวดศักดาด้วยการด้วยความคึกคะนองมาตลอดนะฮะเป็นเหตุให้น้องนิวอายุ สิบหก ปีเนี่ยผู้ตายตกเป็นเหยื่อนะฮะทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนฮะเพียงแค่คู่กรณีเนี่ยเข้าใจว่าเป็นคนบ้านเดียวกับคู่อริเก่าจึงดักรุมทำร้ายนะครับหลังผู้ตายกลับมาจากเที่ยวงานบุญหมอลำนะฮะเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดเก็บหลักฐานบางส่วนนะครับก่อนเกิดเหตุขณะแก๊งฆาตกรบุกมาพยายามทำร้ายคนตายถึงบริเวณหน้าบ้านนะครับบริเวณบ้านนะฮะแต่ไม่เจอนะครับจนกระทั่งขากลับเจอระหว่างทางกลับก็ลงมือก่อเหตุนั่นเอง ล่าสุดครับทางด้านผกกสภ.บ้านแพงนะครับได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนพร้อมทีมสอบสวนและเจ้าที่ตำรวจเกี่ยวข้องรวบรวมพยานหลักฐานนะครับจับกุมผู้ก่อเหตุทั้งหมด สิบ รายเป็นเยาวชนอายุ สิบแปด ปี สอง รายนะครับและอีก แปด รายมีอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีนะครับโดยได้แจ้งข้อกล่าวหานะครับฐานความผิดร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับในส่วนของเยาวชนอายุ สิบแปด ปีได้คุมตัวไปเสนอศาลขอฝากขังนะครับส่วนที่เหลือจะต้องรอขบวนการนะครับสอบสวนต่อนะฮะต่อหน้าสหวิชาชีพนะครับตามกระบวนการตามกฎหมายสรุปสำนวนส่งศาลเด็กเยาวชนยืนยันครับตำรวจดำเนินคดีตรงไปตรงมาให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายในส่วนของการชดเชยเยียวยาจะต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการทางกฎหมายนะครับแล้วก็ในส่วนของทางตำรวจจะดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดตามพยานหลักฐานนะฮะยอมรับมีเยาวชนอายุ สิบแปด ปีที่เป็นหัวหน้าแก๊งทั้งสองรายนะครับเคยก่อเหตุคดีทำร้ายคนตายในลักษณะเดียวกันมาแล้วนะครับแต่พ้นโทษออกมาไม่ถึงปีปัญหาดังกล่าวนะครับยังหนักใจเรื่องบทลงโทษทางกฎหมายกรณีเยาวชนกระทำผิดนะครับทั้งนี้ทางตำรวจจะได้ประสานไปยังฝ่ายปกครองนะครับผู้นำชุมชนช่วยกันสอดส่องดูแลป้องกันปราบปรามไม่ให้เกิดเหตุซ้ำนะครับสอบถามเพื่อนผู้ตายนะครับอยู่เหตุการณ์เปิดเผยว่าหลังจากออกจากงานบุญประเพณีหมอลำตนนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มากับคนตายฮะเป็นคนขับนะครับส่วนคน นั่งกลางคือภรรยาตนของคนตายนะฮะและตนซ้อน คนสุดท้ายครับช่วงหลังออกจากงานบุญครับไม่มีปัญหากับใครเลยแต่พอมาถึงใกล้ถึงหน้าบ้านครับมีกลุ่มแก๊งเยาวชนที่ก่อเหตุได้มาจอดรถจักรยานยนต์ดักรอนะครับประมาณ ห้าหก คน รวมกันมากกว่า สิบ คนนะฮะผู้ตายจึงจอดรถจักรยานยนต์และเดินลงไปพูดคุยเนื่องจากมีเจตนาดีแต่กลุ่มคนก่อเหตุเข้าใจผิดครับกล่าวหาคนตายไปทำลายรถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ตายที่จอดเอ่อในงานเสียหายฮะโดยผู้ตายเนี่ยพยายามอธิบายครับแสดงความบริสุทธิ์ใจแต่แก๊งฆาตกรนะครับจู่โจมนะฮะเข้ามาทุบทำร้ายนะครับด้วยอาวุธครบมือนะฮะทั้งไม้เบสบอลไม้ยาวมีดดาบสนับมือรุมทำร้ายคนตายจนทรุดกับพื้นฮะตนพยายามวิ่งเข้าไปห้ามแต่ก็ถูกทำร้ายนะครับจึงวิ่งออกมาเรียกคนไปช่วยแต่ไม่ทันครับคนตายสลบและเสียชีวิตยืนยันว่าตั้งใจฆ่าไม่ใช่หวังแค่ทำร้ายนะฮะยังรับไม่ได้กับเหตุเหตุที่เหตุการณ์นี้นะครับโหดร้ายเกินไปนะครับ นี่คือข่าวที่เกิดขึ้นนะครับฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะฮะถ้าคุณชอบข่าวครับขอบคุณครับ